เราจะมาทำคลิปแรนดอมกัน ในหัวข้อที่ว่า คนที่เคย กลั่นแกล้ง ทำร้าย ทำลายคุณ คนที่เคยกลั่นแกล้งทำร้ายทำลายคุณ ณ เวลานี้ตอนนี้เขากำลังโดนกรรมเก่าเล่นงานหนักหนาสาหัสมาก คนที่เคยกลั่นแกล้งทำร้ายทำลายคุณคนเนี้ย คนที่เคย ใส่ร้ายคุณกลั่นแกล้งคุณคนเนี้ย ตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง เราก็มาเริ่มกันนะคะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ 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 ได้ไพ่ดีด้วยนะเนี่ย เป็นพวก เลี้ยงผีเล่นของอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยนะ คนหน้าตาดีอ่ะ เออแปลก เป็นคนหน้าตาดี เป็นเดอะซัน เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นพวกเล่นของนะเนี่ย เนี่ย เป็นหมอผี เป็นคนเล่นไสยศาสตร์ คือตอนนี้เขามีอาการทางจิตหนักมากเลยนะ ทำไมไพ่ถึงบอกว่าบุคคลผู้นี้เป็นคนต่างชาติ เขากำลังมีปัญหาอกหักรักคุดมีความชอกช้ำในจิตใจ ไพ่ใบนี้มันจะหมายถึงต่างชาติ ต่างชาติ อันนี้ก็ก็ได้เหมือนกันเป็นนางเงือก บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา เป็นคนหน้าตาดีมาก เป็นคนหล่อ เป็นคนสวย เป็นพวกเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ เนี่ยได้ไพ่หัวกะโหลกหมอผีเนี่ย หมอผี เป็นได้ทั้งชายและหญิง บุคคลผู้นี้เขากำลังโหยหาคุณมากเลย เขาคิดถึงคุณมาก เขาโหยหาคุณมาก บุคคลผู้นี้ เขาทำเสน่ห์ใส่คุณแล้วเจอของย้อน คนคนนี้ทำทำเสน่ห์ใส่คุณนะ แล้วโดนของอ่ะมันย้อนตีกลับ ทำให้ตอนนี้เขาอารมณ์ไม่ดี มีความเบื่อหน่าย ความรัก ไม่เป็นที่สมหวัง มีความเบื่อหน่ายในชีวิต เขาเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้าง เขาเป็นทุกข์ทรมานอย่างมากด้วยความรักและก็คิดถึงคุณ คนคนนี้ เขาทำเสน่ห์ใส่คุณเนี่ยแหละ แล้วเขาโดนของย้อน แล้วของที่มันย้อนใส่เขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ย มีแต่ความทุกข์อ่ะ แล้วก็ มีอาการทางจิตด้วยนะเนี่ยทำร้ายตัวเองเนี่ยเอาเล็บข่วน อันนี้ก็แบบเหมือนเป็นโรคซึมเศร้า มีอาการซึมเศร้า ป่วยทางจิต โดนคุณไสยมนต์ดำย้อนกลับจนตัวเองเนี่ย เหมือนจะกลายเป็นคนแบบบ้าๆบอๆไปเลยอ่ะ แผนการต่างๆที่เขาคาดหวังอ่ะ มันล้มเหลว เขาทุกข์ใจมาก เศร้าโศกเสียใจ ณ เวลานี้ตอนนี้จิตใจของเขาเนี่ยนะ เต็มไปด้วยความกัดกลุ้มวิตกกังวลคิดมาก มองโลกในแง่ร้ายคิดมาก คิดมากนอนน้อย เจ็บป่วยไม่สบาย สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก คนคนนี้ลุ่มหลงในตัวคุณมากเลยนะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนพม่า คนลาว คนเขมรก็ได้ เขามีความรู้สึกจิตใจรุ่มร้อน วุ่นวายใจ หงุดหงิดงุ่นง่าน ช่วงนี้คนคนนี้อารมณ์ร้อนหงุดหงิด สุขภาพไม่ดีเข้าโรงพยาบาล เดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวเอง แต่ใบแรกมันเป็นเดอะซันอะ น่าจะเป็นคนหน้าตาดีอะ คนหน้าตาดี อันนี้เป็นต่างชาติต่างชาติได้ ก็ไม่รู้นะ แต่ไพ่มันบอกเป็นต่างชาตินะ แล้วก็เป็นคนหน้าตาดีด้วย ก็คิดซะว่า <laughs> ดูดวงเพื่อความสนุกสนานอย่าคิดอะไรมากค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ โอ้เขากำลังมีคดีด้วยนะเนี่ย คนเนี้ย กำลังมีปัญหาเรื่องคดีความ คนคนนี้เดินทางบ่อยด้วยนะ เดินทางบ่อย อ้าว มีปัญหาเรื่องคดีความและตกเป็นฝ่าย แพ้ ไพ่ใบนี้มันจะหมายถึงคดีความ ไพ่ใบนี้หมายถึงทหารตำรวจ การ การเดินทาง เพราะว่ามันเป็นไพ่เนี่ย ทหาร ทหารอียิปต์โบราณ มีคดี กับทหารตำรวจ ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เขากำลังมีปัญหา มีเรื่อง มีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับคดีความอ่ะ คนคนนี้ คนคนนี้อาจจะทำงานเป็นช่างนะ เนี่ย ช่าง ช่างซ่อมรถ ช่างซ่อมแอร์ ช่างไม้ ช่างประปา ช่างแอร์ในตำนาน โอ้โห อะไรเนี่ย นี่คือคนขี้คุกนะ Imprison ใครเคยดูหนังเรื่องไพสันเบกมั่ง ไพสันเบกแปลว่าแหกคุก แต่อันเนี้ยเป็นรูปคุก คดีความนักโทษ คุก ทหารตำรวจ ช่างก่อสร้าง คุณไปมีปัญหากับใครเหรอ คุณไปมีปัญหากับช่างไม้ ช่างทาสี ช่างซ่อมบ้านเหรอ อันนี้คือหมายถึงเหยื่อการถูกข่มขืน เหยื่อถูกข่มขืน เหยื่อโดนกลั่นแกล้ง ไปข่มขืนผู้หญิงแล้วโดนตำรวจจับติดคุกอยู่หรือเปล่า เป็นช่างซ่อมบ้าน ไปข่มขืนผู้หญิงก็เลยติดคุกหรือเปล่า ไพ่ใบนี้หมายถึงถูกกลั่นแกล้ง ถูกข่มขืน ถูกกลั่นแกล้ง ถูกข่มขืน เนี่ยมันเป็น sexual คือเกี่ยวกับคดีข่มขืนน่ะ ช่างสี ช่างวาดรูป เดวิล ปีศาจ เป็นคดีเกี่ยวกับล่วงละเมิดทางเพศน่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นช่าง ช่างแอร์ ช่างทาสี หมกมุ่นในกาม ข่มขืน เอ๋ไม่รู้ว่ามันเป็นพลังงานของใครอ่ะ แต่ไพ่มันขึ้นไม่ดีเลยอ่ะ มันขึ้นเกี่ยวกับเนี่ย คดี คดี คดีหมดเลยเนี่ย คนติดคุก นักโทษ ขึ้นศาลอ่ะ อันนี้เกี่ยวกับคดีข่มขืนอ่ะ โอ้ อันนี้เดทเลย loss of a loved one loss of a loved one มีใครคนหนึ่งที่ตายไป เดท ความตาย การเนี่ย การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักความตาย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ มาพาดวงวิญญาณไปดาวนาเมก ความรัก คนที่ตายเนี่ย ไปอยู่บนสวรรค์ คนคนนี้มีคดีเกี่ยวกับการข่มขืน คนคนนี้มีคดีเกี่ยวกับการทำอนาจารเด็ก การข่มขืนเด็ก บุคคลผู้นี้มีคดีเกี่ยวกับการข่มขืน การทำอนาจารเด็ก คุณไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เพราะคุณน่ะ ไม่ได้อยู่ตรงนั้น โอ้โห ขนลุกเลยว่ะ อันนี้แปลว่าการลงโทษนะ execution execution ก็คือการลงโทษ อันนี้แปลว่านักโทษ อันนี้คือการลงโทษ อันนี้คุก การลงโทษ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงคนติดคุกนะ คนติดคุก การลงโทษ แสดงว่าคนคนนี้ก่อคดีเกี่ยวกับเรื่องการข่มขืน แล้วก็ไปตามจีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วย บุคคลผู้นี้อาจจะแม่เขาเพิ่งตายนะ บุคคลผู้นี้แม่ตายพ่อตาย สูญเสียพ่อแม่ไป แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือน ไม่ทำงานทำการอ่ะ เป็นคนเกเรอ่ะ เป็นคนที่ชอบมีเรื่อง เป็นคน อันนี้เป็นพวกไอ้นี่นะ หัวกบฏ เป็นคนที่ชอบมีเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านเขามีปัญหากับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นข้าราชการ ไพ่ใบนี้คือครูบา อันนี้คือทหาร อันนี้พวกกบฏ พวกกบฏมีปัญหากับพวกกบฏมีปัญหากับทหาร ครูบาอาจารย์ ข้าราชการ government ก็คือคนทำงานในรัฐบาล สส นักการเมือง เจ้าหน้าที่ในองค์กรใหญ่ ข้าราชการ บุคคลผู้นี้มีปัญหากับทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ราชการ มีปัญหากับระดับครูบาอาจารย์ด้วย ตอนนี้ อันนี้หมายถึงการลงโทษนะ ตอเนี่ย torture ถูกทรมาน คำ คำว่า torture แปลว่า อันนี้แปลว่าเหยื่อ อันนี้คือการถูกทรมาน เป็นอุปกรณ์การทรมานในช่องปาก นักโทษในสมัยโบราณเนี่ย จะถูกถอนเล็บ อันนี้คือถูกทรมาน ถูกถอนฟัน ถูกถอนเล็บ คุณเข้าไปเกี่ยวพันกับใครบางคนที่เป็นโจร เป็นอาชญากร บุคคลผู้นี้ เป็นโจรนะ อันเนี้ยเป็นไพ่เดทน่ะ เนี่ยมันตีได้หลายอย่างนะ หมายความว่า อ่า อาจจะฆ่าคน เนี่ยอาจจะฆ่าคน เอาศพไปฝังซ่อน แถวภูเขา เนี่ยเป็น เป็นภูเขาเลย ฆ่าคนแล้วก็เอาศพไปฝังซ่อนในภูเขา โดนตำรวจจับได้ ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่แบบ เหมือนเป็นพวกแบบ อ่า เลเบลเนี่ยเขาเรียกว่าพวก พวกต่อต้านสังคมอ่ะ โอ้ น่ากลัวอีกแล้ว คนคนนี้ชอบสอดส่องนะ กำลังบุคคลผู้นี้เขาอะตามดูคุณอยู่นะ บุคคลผู้นี้เป็นอาชญากร เป็นโจร เคยก่อคดี เคยก่อคดีมาก่อน ไพ่ขึ้นน่ากลัวจังเลย มีใครบางคนที่อยู่รอบตัวคุณ เป็นคนที่มาแอบรักคุณมาชอบคุณ คุณไม่รู้ว่าเขาอ่ะมีประวัติเป็นอะไร คนคนนี้อาจจะเป็นแบบเจฟฟี่ดราเมอร์ เจฟฟี่ดราเมอร์ฆาตกรต่อเนื่องอ่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็คือไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะให้เงียบ ให้อยู่เฉยๆ ไม่ว่าจะรู้อะไรอ่ะให้เงียบ ถ้าพูดอะไรออกไป สิ่งนั้นจะย้อนกลับมาทำให้ตัวเองเดือดร้อน อย่าไปรู้ความลับของคนอื่น ถ้ารู้ก็ให้หุบปาก ถ้าไม่รู้จะดีกว่า แต่ถ้ารู้ก็ต้องเงียบ ไม่งั้นตัวคุณน่ะจะเดือดร้อน ไอซ์ เนี่ยไพ่แผ่นน้ำแข็ง ไอเอท ไอเอท คือธารน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งกำลังละลายตัว ชีวิตของคุณนะ มันเหมือนกับเดินบนธารน้ำแข็งที่เย็นเฉียบ คุณเคยเห็นในเกาหลีไหม ที่ว่านางเอกอ่ะ เดินบนธารน้ำแข็งอ่ะ แล้วต้องค่อยๆเดิน เวลานางเอก นางเอกตัวเล็กนิดเดียวอ่ะ เวลาเดินผ่านธารน้ำแข็งอ่ะ ต้องค่อยๆเดิน เพราะว่าถ้าเดินแรงไป เดินหนักไปเนี่ย แผ่นน้ำแข็งมันจะแตก พอแผ่นน้ำแข็งแตกนะ ก็จะร่วงลงไปตาย โดนนางเอก มีนางเอกอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะ เดินผ่านธารน้ำแข็งอ่ะ แล้วเขาอยากจะฆ่าตัวตายไง เขาก็เลยไปยืนอยู่ตรงกลางธารน้ำแข็งอ่ะ พอน้ำแข็งอ่ะ มัน มัน อ่า มัน มันได้รับน้ำหนักอ่ะ อยู่ อยู่ในระยะเวลานาน มันก็ร่วงลงไปดังบุ้ม คือนางเอกอยากจะฆ่าตัวตายไง ก็เลยเดินไปบนธารน้ำแข็งแล้วไปยืนอยู่ตรงกลางสระ เพื่อฆ่าตัวตาย คุณอ่ะต้องระวังนะ กับคนคนนี้มันเหมือนเดินบนธารน้ำแข็ง เพราะว่าไพ่เตือนว่าบุคคลผู้นี้ บุคคลผู้นี้ เคยทำความผิดทางกฎหมายมาก่อน อาจจะเคยยิงคนตายแล้วหนี คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย คนที่คิดร้ายคุณคนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีประวัติทางอาชญากรรม เช่น คนคนนี้เนี่ยนะ บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ อาจจะเคยยิงคนตายแล้วหนีมา บุคคลผู้นี้เคยฆ่าคนตายแล้วหนีมา บุคคลผู้นี้เคยขึ้นศาล บุคคลผู้นี้เคยโดนตำรวจจับ คนที่คิดร้ายคุณณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยเป็นคนที่มีประวัติไม่ดี เป็นคนที่มี ประวัติทางด้านอาชญากรรม คนที่อยู่รอบตัวคุณในตอนเนี้ย คนที่อยู่รอบๆตัวคุณในตอนเนี้ย มันจะมีอยู่คนนึงอะที่ว่า เคยโดนตำรวจจับ อาจจะเป็นขี้ยา เป็นคนที่ติดยาบ้า เป็นคนที่เคย เคยโดนตำรวจจับ เคยขึ้นศาล เคยมีคดี คุณต้องระวังบุคคลผู้นี้ให้ดี ทีนี้เรามาดูสรุปกันนะคะ สาวงาม สาวสวย สาวเซ็กซี่ สาวผมบลอนด์ ถูกนินทาว่าร้าย กามเทพ แผงสอน ทำของหาย ได้รับถ้วยรางวัล ไพ่บอกว่าในอนาคต คุณจะได้รับรางวัล คุณมีดวงจะได้รับถ้วยรางวัล เช่น ได้รับถ้วยรางวัลนาคาอวอร์ด ได้รับใบเกียรติคุณ ได้รับใบเกียรติบัตร ได้รับใบยกย่องเชิดชูเกียรติ อาจจะได้เหรียญวีรกรรมกล้าหาญ คุณจะสวยขึ้น คุณจะได้รางวัล คุณจะสวยขึ้น แต่จะมีคนนินทาว่าร้ายเนี่ย ก็สิบหมิ่นประมาท ยิ่งคุณสวยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคนอิจฉา ยิ่งคุณมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคนนินทา คุณจะสมหวังในความรัก ให้ระวัง ใช้เงิน มาก loss of money เนี่ยก็คือสูญเสียเงิน ทำกระเป๋าตังหาย ทำเงินหาย ใช้เงินเก่ง ในอนาคตเนี่ยคุณจะใช้เงินมากจนเกินความจำเป็น คุณจะสมหวังในความรัก มีคนต้องการจะทำลายคุณ โอ้ enemy เนี่ย มีศัตรูนะ ไอเนี่ย เป็น เป็นคนไม่ดี มีคนไม่ดีคิดร้ายคุณอยู่ อันเนี้ยตำรวจในสมัย ศตวรรษที่สิบแปด ตำรวจสันติบาลเขาเรียก มีตำรวจมาขอคำคุณยายแก่ๆ คุณจะต้องอยู่ให้ห่างคนชั่ว คุณจะต้องหนีให้ไกล ขี้คุก ขี้ยา นักพนัน นักพนัน ขี้คุก ขี้ยา หัวขโมย อันนี้ไพ่โจรนะ เนี่ยไพ่โจร prisoner ก็คือคนขี้คุก คุณจะต้องอยู่ให้ห่าง คุณจะต้องอยู่ให้ห่างโจร หัวขโมย คนขี้คุก เพื่อชีวิตของคุณจะได้เจริญรุ่งเรือง อันเนี้ย เล่ห์เหลี่ยม แทรปแปลว่ากับดัก ผู้ชายคนนี้กำลังวางกรงดักนกพิราบ จะเอานกพิราบไปทำพิราบทอดกรอบ ผู้ชายคนนี้วางกับดัก ดักนก มีคนคิดไม่ดีกับคุณ มีคน มีคนคิดร้ายคุณอยู่ มีคนมองคุณเป็นเหยื่อ คุณต้องระมัดระวังแก๊ง call center คุณจะเสียหมาแมว สัตว์เลี้ยงตาย สุนัขตาย หมาตาย แมวตาย แต่คุณเนี่ย เนี่ย rich man อะผู้ร่ำรวย คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะมีเงินมากขึ้นเรื่อยๆ ทนายความ เนี่ย lawyer เนี่ย ทนายความ ในอนาคตเนี่ย มันจะมีคนอะเอาเรื่องไม่ดีมาให้คุณเดือดร้อน อันนี้ไพ่หมอดูผู้หญิงนะ คุณต้องปรึกษาทนายความ ต้องปรึกษาหมอดู มันมีคนจะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ คนคนนี้เอว่านะ เป็น angry woman เป็นผู้หญิง จะมีผู้หญิงเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ท่าน delay การถอยหนี ขอให้คุณน่ะ ถอยห่างคนที่จะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ คุณจะมีมรดก มีทรัพย์สมบัติ คุณจะมีไพ่ใบนี้แปลว่าคุณจะมีธุรกิจส่วนตัว คุณจะมีทรัพย์สมบัติ คุณจะมีทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะมีธุรกิจ คุณจะมีเงิน มาดูใบสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือซ้ำมันนี่ ประหยัดเงิน ไพ่บอกว่าถึงคุณจะรวย คุณก็ควรประหยัดเงิน ถึงคุณจะมีเงินเยอะ คุณก็ควรจะหัดใช้เงินให้ประหยัด สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ